สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ทุกท่านนะครับ มาอัปเดตข่าวสารประจำวันกันนะฮะวันนี้วันที่ 4 เดือนกุมภาพันธ์ พศ 2565 นะครับ วันศุกร์กันอีกแล้ว พรุ่งนี้มีเกมฟุตบอลนะฮะ แล้วก็ทีมรักของเราจะลงเตะในศึก FA คัพรอบ 4 พบกับฟูแล่ม 4 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้ค่ำคืนนี้เดี๋ยวมา preview ก่อนเกมนะครับ เดี๋ยว live preview ก่อนเกมกันสำหรับในค่ำคืนวันนี้ ส่วนคลิปนี้ก็อัปเดตข่าวสารทั่วไปนะครับ ตามปกติ ประเด็นข่าวในวันนี้นะครับ ก็มีเรื่องที่น่าสนใจนะฮะหนึ่งเลยคือเรื่องของทาง KDB คว้ารางวัล Player of the Month ประจำเดือนมกราคมมาครองได้นะฮะยินดีกับ KDB ด้วย แล้วก็ยังมีเรื่องของ City นะฮะต่อสัญญาต่อไม่พักนะครับ จับ 2 ดาวรุ่งต่อสัญญาจะเป็นใครเดี๋ยวติดตามกันในเนื้อหาของข่าว แล้วก็ยังมีเรื่องอิลคายกุนโดกันเรื่องของทางฟิลิปแซดเลอร์ที่เราขายให้เฟยนูร์ดด้วยรวมไปถึงเออร์ลิงฮาแลนด์วันนี้มีมาอัปเดตกัน ทั่วครบจบในคลิปนี้นะสำหรับข่าวแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวกันนั้น อย่าลืมฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับผมได้ รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะฮะครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้านั่นเอง ไปเริ่ม กับความเคลื่อนไหวแรกประจำวันนี้ เอาภาพ session การฝึกซ้อมของเมื่อวานมาฝากกันนะฮะ ก็มีคร่าวๆนะครับ แบโดนะรูเบนดิอาสนะฮะ เควินเดอบรอย นะเป็นการเล่นวอลเล่แบบฟุตบอลนะฮะ ก็น่าจะสานสัมพันธ์ในทีมให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงทักษะในการ basic ฟุตบอลต่างๆนะครับ เกมพวกนี้ก็สามารถช่วยได้นะสำหรับนักเตะ แล้วก็นี่ฮะ เป็น the gang นะครับ บอยแบนด์อังกฤษยกเว้น KDB นะฮะ แต่ว่าก็น่าได้อยู่นะได้อยู่นะ นะครับ ก็ได้อยู่ได้อยู่นะครับ หล่อเท่เหลท่อนะฮะ ประมาณนี้สำหรับ session การฝึกซ้อมเอาภาพมาฝากบรรยากาศกันแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้ดูทีมรักของเราลงเตะกันแล้วนะครับ เรื่องหลักของเรานะฮะ KDB คว้า Player of the Month ประจำเดือนมกราคมมาครอบครองได้นะครับ ยินดีกับ KDB ด้วย รออะไรล่ะ ตบมือ เยี่ยมนะครับ ลูกยิงที่ประทับใจ นะครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นลูกยิงใส่เชลซี นะครับ ที่เราเก็บ 3 แต้มสำคัญมาได้ในเกมนั้นจากประตูของเควินเดอบรอยน์นั่นเอง นะครับ ก็ยินดีด้วยแล้วก็เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับสำหรับ Player of the Month ประจำเดือนมกราคม ส่วนผลโหวตนะฮะที่ The Boy ได้มานะครับ รางวัลนี้ก็ 65% เลยจากแฟนบอลนะครับ โอ้โห ขาดลอย โรดี้ได้ 17.5 ลาป็อกตามมาที่ 37.5 เหมือนกัน นะครับ KDB นี่ขาดลอยนะฮะ ก็เอกฉันท์ ส่วนอันนี้คือทำเนียบนะครับนักเตะที่ได้ Player of the Month ในฤดูกาลนี้ไล่มาตั้งแต่สิงหาเชซุสเบนาโดเบนาโดเบนาโด เบนาโดเรียกว่าแฮตทริกมานะครับ3เดือนกันยาตุลาพฤศจิกาแล้วก็มาคั่นด้วยมาเรสแล้วก็เดือนล่าสุดมกราเป็นเควินเดอบรอยของเรานั่นเอง เรื่องต่อมานะฮะยังเกี่ยวกับซิตี้อยู่นะครับก็เป็นเรื่องจับดาวรุ่ง2คนต่อสัญญาใหม่นะครับหลังจากเมื่อวานต่อแม็กอาร์ตี้ต่อจากคันเซโลมาแล้ว วันนี้บอร์ดซิตี้ยังไม่หยุดหย่อนนะครับจับดาวรุ่งแห่งอนาคต2คนต่อสัญญาระยะยาวนั่นคือทางโจชัววิลสันเอสแบรนนะครับแบ็กซ้ายดาวรุ่งผลผลิตจากอะคาเดมี่ของเรานะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนชื่อออสการ์บ๊อบนะครับทั้งสองคนเนี่ยต่างต่อสัญญาฉบับใหม่กับเอทิฮัดสเตเดียมออกไปนะครับโดยคนแรกอย่างวิลสันเอสแบรนเนี่ยต่ออายุสัญญาออกไปยาวเลยนะครับหมดอีกทีปี 2027 ส่วนทางออสการ์บ๊อบต่อถึงปี 2026 ตามลำดับ นะครับซึ่ง 2 คนนี้เนี่ยก็ได้มีส่วนร่วมในทีมชุดใหญ่นะครับทั้งฝึกซ้อมและลงสนามโดยเฉพาะวิลสันเอสแบรนก็ได้โอกาสลงสนามในพวกลีกคัพ FA คัพอยู่แล้วนะครับเราก็จะได้เห็นจากเกมวีคอมบ้างสวินตันทาวบ้าง นะครับก็ขอให้พัฒนาฝีเท้าต่อไปคาดว่าในอนาคตจะขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ได้ไม่ยากเย็นแน่นอนสำหรับแข้งดาวรุ่งต่างๆนะครับแล้วก็มีข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับการต่อสัญญานะครับมาจากทางพอล บูลัสของทาง The Times รายงานว่าแมนซิตี้เนี่ย ก็ตอนนี้ใกล้ที่จะได้ต่อสัญญากับแบร์โดซินวาแล้วนะครับหลังจากมีการเจรจาเชิงบวกอย่างที่นำเสนอข่าวไปเมื่อวานนะครับเพราะว่าตอนนี้เจ้าตัวก็จริงๆยังเหลือสัญญากับซิตี้อีกนานแหละนะครับถึง 2025 แต่ว่าซิตี้อยากจะต่อเพิ่มนะครับรวมไปถึงซิตี้เนี่ยยังให้ความสำคัญในการต่อสัญญากับผู้เล่นที่เหลือสัญญาน้อยนะครับไม่ถึง 18 เดือนอย่างราฮีมสเตอร์ลิงและริยาดมาเรสนะครับโดย น่าจะทำการต่อสัญญาและเจรจาเร็วๆนี้เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าสัญญาใกล้จะหมดแล้วสำหรับราฮีมแล้วก็ริยาดนะครับต้องรอติดตามจากเว็บสโมสรต่อไปว่าจะมี Official ต่อสัญญากับพวกเขาเมื่อไหร่นะครับทีนี้เอาข่าวของ แฟนๆมาฝากแล้วกันสำหรับแฟนๆคนไหนเผื่อ อยู่ที่แมนเชสเตอร์นะครับหรือเดินทางไปชมการแข่งขัน นะฮะก็เผื่ออยู่ที่อังกฤษเนาะแล้วมีโอกาสได้เดินทางไปชมนะครับโดยเฉพาะในเกมวันเสาร์นี้กับฟูลแลมที่จะเตะที่เอติฮัดนะครับก่อนหน้านี้จริงๆเนี่ยพวกแฟนบอลที่จะเข้าไปชมในสนามต้องแสดงวัคซีนพาสปอร์ตนะครับในการ ผ่านเข้าไปชมว่าฉีดวัคซีนครบตามกำหนดโดสนะแต่ว่าตอนนี้นะครับมีระบุออกมาจากทางเว็บไซต์ทางการของสโมสรแล้วว่าผู้ชมที่จะเข้าไปชมในเอติฮัดสเตเดียมไม่ต้องมีวัคซีนพาสปอร์ตมาโชว์แล้วนะครับสามารถซื้อตั๋วแล้วเข้าไปรับชมได้ตามปกติเลยนะครับอันนี้เอามาฝาก แล้วกันสำหรับเผื่อมีแฟนๆคนไหนฟังจากที่ประเทศอังกฤษนะครับก็ จะได้อัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันครับ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องของทางอิลคายกุนโดกันนะครับตอนนี้มีสื่อรายงานนะครับตามข้อมูลของทางนักข่าวอย่าง อีเครมคูเนอร์นะครับเป็นนักข่าวในอิตาลีรายงานว่าตอนนี้กุนโดกันเนี่ยได้รับความสนใจจากหลายสโมสรทั้งในพรีเมียร์ลีกบุนเดสลีกาแล้วก็ลาลิกาสเปนนะครับแต่ตอนนี้แมนซิตี้ก็กำลังเจรจาเรื่องต่อสัญญาใหม่กับทางอิลคายกุนโดกันต่อ นะครับก็นักข่าวคนนี้นะระบุเพิ่มเติมว่าแข้งทีมชาติเยอรมันรายนี้เนี่ยกำลังเจรจาเพิ่มเติมขยายสัญญาของเขากับแมนซิตี้ออกไปนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีหลายทีมที่สนใจแข้งวัย 31 ปีรายนี้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เช่นเดียวกันแต่ในสื่อเนี่ยนะฮะนักข่าวคนนี้เขาทิ้งท้ายว่า แต่ว่าดูทิศทางแล้วซิตี้น่าจะจับต่อสัญญามากกว่าเนื่องจากตอนนี้แฟนโยเนี่ยก็รู้สึกจะ เคยชินแล้วกับบทบาทของตัวเองที่ลดลงไปนะแล้วก็รองกัปตันทีมรายนี้เนี่ยก็ได้ลงมาคุมทีมได้ลงมาเป็นกัปตันทีมบ่อยๆมีส่วนสำคัญในการช่วยทีมของเป๊ปในการเก็บชัยชนะบ่อยๆยิ่งเฉพาะในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยในยูฟ่าในพรีเมียร์ลีกโอ้โหมีช่วงที่ยิงถล่มทลายนะครับในฤดูกาลนี้อาจจะบทบาทน้อยลงไปบ้างนะครับไม่เด่นเท่าเดิมแต่ว่าก็ยังเป็นส่วนสำคัญในการเชื่อมเกมนะครับแดนกลางไปสู่แนวรุกนั่นเองนะครับดังนั้น นักข่าวคนนี้จากอิตาลีนะครับก็มองว่าท้ายที่สุดแล้วซิตี้เนี่ยจะต่อสัญญากับอิลคายกุนโดกันต่อไปในท้ายที่สุดนั่นเองถึงแม้ว่าจะมีหลายๆทีมจากต่างลีกและในพรีเมียร์ลีกเองให้ความสนใจในตัวเขาอยู่ตอนนี้นะครับ เรื่องต่อมาเป็นฟิลิปแซดเลอร์ที่เราขายไปให้เฟเยนูร์ด นะครับขายขาดนะฮะล่าสุดผอ.กีฬาของทางเฟเยนูร์ดนะฮะออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับ detail ที่แมนซิตี้ใส่ไปใน สัญญาที่ขายให้กับเฟเยนูร์ดนะครับทางแฟรงค์อาเนเซนนะครับเป็นผอ.กีฬาของเฟเยนูร์ดเนี่ยเปิดเผยว่าแมนซิตี้ได้ใส่เงื่อนไขซื้อคืนและสิทธิ์แรกในการปฏิเสธในดีลของฟิลิปแซดเลอร์นะครับประการหลังที่ย้ายมาอยู่กับเฟเยนูร์ดนะครับในช่วงเส้นตายก่อนปิดตลาดมกราคมที่ผ่านมานะฮะโดยผอ.กีฬาคนนี้กล่าวกับสื่ออย่างไอโฮเฟนเด็กบลัดนะครับว่าเรานี่มีตัวเลือกเกี่ยวกับเขาเนี่ยเก็บเอาไว้เนี่ยเก็บฟิลิปแซดเลอร์เนี่ยหลังจากซื้อมาเนี่ยเก็บไว้ใช้ได้อีก 1-2 ฤดูกาลนะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะซื้อนักเตะคนนี้คืนนะแล้วก็ถ้ามีสโมสรใดเนี่ยต้องการที่จะมาซื้อตัวฟิลิปแซดเลอร์จากทางเราเนี่ยนะแมนซิตี้เนี่ยก็สามารถยื่นข้อเสนอเข้ามาได้นะครับแล้วก็สามารถวางเงินเท่ากันกับสโมสรที่ต้องการตัวของแซดเลอร์ได้ด้วยแล้วก็จะเป็นทีมแรกนะที่ สามารถปัดหน้าทุกทีมคว้าตัวแซดเลอร์กลับรังได้เพราะว่ามีเงื่อนไขในการปฏิเสธแรกนั่นเองก็คือ ไม่ว่าทีมไหนสนใจเข้ามาเนี่ยนะครับซิตี้จะสามารถขวางได้ก่อนเลยนะครับแล้วก็จ่ายเงินเท่ากับสโมสร อื่นที่ยื่นเข้ามาเพื่อปาดหน้าคว้าตัวแซดเลอร์กลับรังได้ทันที นะครับนี่เป็นเงื่อนไขของทางซิตี้ที่ใส่ไว้กับเฟเยนูร์ดว่าสามารถซื้อคืนฟิลิปแซดเลอร์ได้นะครับก็ต้องรอดูในอนาคตว่าจะมีโอกาสได้กลับมาร่วมงานในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมหรือเปล่านะสำหรับฟิลิปแซดเลอร์เรื่องต่อมาเป็นเกี่ยวกับกองหน้าที่เราเซ็นเข้ามาแล้วอย่างคูเลียน อัลบาเรสนะครับล่าสุดมีการยืนยันออกมาแล้วว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ใส่ชื่อคูเลียน อัลบาเรสให้อยู่ในทีมแล้วนะครับขณะนี้คูเลียน อัลบาเรสนะครับรายชื่อของเขาอยู่ในทีมผู้เล่นชุด U21 ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะก็เรียกได้ว่ารวมเข้ามาอยู่ในทีมแล้ว แล้วก็ตอนแรกหลายคนสงสัยว่าซื้อเข้ามาเนี่ยจะเป็นการเซ็นสัญญากับซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปหรือเปล่านะครับแต่แหล่งข่าวหลายแหล่งเนี่ยรวมไปถึงเอเย่นของกองหน้าเนี่ยก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่านักเตะคนนี้นะครับจะเข้ามารวมกลุ่มกับทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาในช่วง pre-season ฤดูกาลหน้าและจะเข้าร่วมกับทีมชุดใหญ่อย่างแน่นอนนะครับตอนนี้ก็รวมมาเป็นหนึ่งในสโมสรของเราเรียบร้อยแล้ว เรื่องต่อมาดีแคนไรส์นะครับออกมายกย่องนะครับสตาร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เรียกว่าอดีตสตาร์นะครับว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดที่เคยเจอมานั่นคือทางดาวิดซิลบานั่นเอง ทางดีแคนไรส์เนี่ยนะครับก็ไปร่วมสนทนาในช่อง YouTube ของทางแกรี่เนวิลนะครับชื่อรายการว่า The Overlap นะครับดีแคนไรส์มิดฟิลด์ของเวสต์แฮมเปิดเผยว่าดาวิดซิลบานะฮะอดีตมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นคือคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดที่เขาเคยเจอมาในการพูดคุยกับแกรี่เนวิลดีแคนไรส์ได้กล่าว ต่อนะครับเกี่ยวกับการเผชิญหน้ากับดาวิดซิลบาว่าดาวิดซิลบาเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมากเมื่อได้บอลนะครับเขาวางแผนในการเล่นแบบก้าวต่อไปแบบ คิดเผื่อไว้แล้วสำหรับดาวิดซิลบานะครับนั่นคือสิ่งที่เขาทำเมื่อเขาครองบอลนะฮะสิ่งที่เขาเล่นตำแหน่งที่เขารับบอลการเคลื่อนไหวต่างๆมันฉลาดไปหมดนะครับผมยอมรับเลยว่าเขาคือคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งสุดผมเคยเจอมาเขารู้วิธีการรับและส่งบอลได้เป็นอย่างดีนะครับผมเนี่ยชื่นชมเขาเป็นอย่างมากเลยนะฮะนี่เป็นคำพูดของทางเดแคนไรส์ที่ชื่นชมตำนานของเราเอาไว้โดยเดแคนไรส์เองก็มีข่าวเชื่อมโยงกับซิตี้ของเราเช่นเดียวกันและก็หลายๆสโมสร นะครับในพรีเมียร์ลีกในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าแล้วก็สื่ออย่าง ESPN ก็เชื่อว่าเดแคนไรส์เนี่ยน่าจะมีการย้ายทีมเกิดขึ้นในช่วงตลาดซัมเมอร์โดยเชื่อกันว่าค่าตัวของไรส์นะครับที่ทางเวสต์แฮมต้องการเนี่ยน่าจะอยู่ราวๆสัก80ล้านปอนด์สำหรับ ค่าตัวของดาวเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ที่เวสต์แฮมต้องการในช่วงตลาดซัมเมอร์นั่นเอง นะครับก็แหมชมขนาดนี้มาอยู่ทีมเดียวกันไหมล่ะนะฮะ <laughs> แต่ตอนนี้ซิบาไม่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าซิตี้เองก็มีข่าวเชื่อมโยงกับพวกนักเตะในตำแหน่งกองกลางตัวรับอยู่แล้วนะครับต้องรอดูว่าซัมเมอร์ซิตี้จะปิด ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเข้ามาได้สักคนหรือเปล่าและจะเป็นใครจะเป็นไรส์หรือเปล่า นะฮะอันนี้ต้องรอติดตามกันต่อไปเรื่องต่อมาเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับล่าสุด นักข่าวจากสำนักข่าว ESPN นะครับก็ได้ออกมารายงานว่าตอนนี้ 2 ทีมที่แข่งขันเพื่อไล่ล่าตัวเขาเหลือแค่ 2 ทีมเท่านั้นนั่นคือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และเรอัลมาดริดตอนนี้ทีมเนี่ยที่สนใจในตัวเขานะฮะถูกตัดออกเหลือ 2 ทีมแล้วนะครับตามการรายงานของทางนักข่าว ESPN อย่างมาร์ค ออกเดนนะครับก็รายงานว่าตอนนี้ซิตี้กับมาดริดกำลังแข่งขันกันแค่ 2 ทีมเท่านั้นนะครับซิตี้เองเนี่ยต้องการหาผู้เล่นมาแทนตำแหน่งของเซอร์จิโอ กุนอากูเอโรแล้วก็ทางมาดริดเนี่ยต้องการที่จะเสริมผู้เล่นซูเปอร์สตาร์เข้ามาทำทีมนะครับในรูปแบบสไตล์การเล่นแล้วก็รูปแบบทีมแบบกาแล็กติกอสนะครับในช่วงฤดูร้อนนี้นะฮะแต่ว่าเป็นที่เข้าใจกันว่าตอนนี้นะครับแมนซิตี้นั้นกำลังพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อคว้ากองหน้ารายนี้มาร่วมทีมให้ได้แล้วก็มีหลายสื่อทั้งสื่อในสเปนนะครับแล้วก็สื่อต่างๆเนี่ยต่าง ตีข่าวตรงกันว่าตอนนี้ นะฮะ ทางเรอัลมาดริดเนี่ยน่าจะไปให้ความสนใจในการเซ็นสัญญากับทางคลียัน เอ็มบัปเป้มากกว่าและนั่นจะเป็น เรียกว่าข้อเสียที่ทำให้แมนซิตี้มีภาษีที่ดีกว่าในการคว้าเออร์ลิงฮาแลนด์ในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยข่าวที่เคยรายงานไปยังมี คนสำคัญแล้วก็ผู้บริหารระดับสูงของมาดริดที่ให้ความมั่นใจว่าซิตี้เนี่ยน่าจะมีภาษีที่ดีกว่ามาดริดนะถึง 80% ในการปิดดีลคว้าเออร์ลิงฮาแลนด์ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์ ที่จะถึงนี้ นะครับ นอกจากนี้นะฮะยังมีการรายงานมาจากทางสจวต เบรนเนนผู้สื่อข่าวของทาง Manchester Evening News ด้วยนะครับบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยกำลังเพิ่มพูนความพยายามของพวกเขาในการคว้าเออร์ลิงฮาแลนด์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะยังห่างไกลจากข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางนักเตะชาวนอร์เวย์คนนี้บาเยิร์นมิวนิกและบาร์ซ่าต่างตามหลังมาในการต่อสู้เพื่อแย่งชิงลายเซ็นของฮาแลนด์แต่บาเยิร์นเองเนี่ยยังไม่ได้จัดการกับอนาคตของทางกองหน้าของทีมอย่างโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ในถิ่นอาริอันอารีนาสถานการณ์ทางการเงินที่ย่ำแย่ของบาเยิร์นเนี่ยอาจจะทำให้พวกเขาเนี่ยมีโอกาสในการคว้าตัวฮาแลนด์ได้ยากมากขึ้นไปกว่าเดิมนะครับไม่น่าสูงในการคว้าฮาแลนด์ได้ถ้าหากยังไม่จัดการอนาคตของทางโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ถ้าหากเลวานยังอยู่ที่ถิ่นอาริอันอารีนาก็น่าจะมีความเป็นไปได้น้อยที่ ฮาแลนด์เนี่ยจะย้ายไปซบบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองตอนนี้ทาง ESPN เลยยกให้เรอัลมาดริดกับแมนซิตี้เป็น2ทีมที่มีโอกาสคว้าตัวเออร์ลิงฮาแลนด์ได้มากที่สุดนะครับในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นั่นเองปิดท้ายกันที่ข่าวของกุนซือของเราอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่าล่าสุดเจ้าตัวถูกจับภาพได้นะครับดอทไปพบกับเอเย่นดาวรุ่งกองหลังบาซ่าเข้าให้แล้ว นะครับเมื่อเร็วนี้เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับถูกถ่ายรูปได้ที่ร้านอาหารของตัวแทนของนักเตะอย่างโรนัลด์ อาราโคนะครับปราการหลังของทางบาร์เซโลนาซึ่งตกเป็นข่าวจะย้ายออกจากถิ่นคัมป์นูนะฮะโรนัลด์ อาราโคเนี่ยเป็นหนึ่งในกองหลังที่เป็นที่ต้องการตัวมากที่สุดนะที่มีข่าวตอนนี้ในวงการฟุตบอลสเปนเลยและตอนนี้เนี่ยสัญญาของนักเตะเนี่ยเหลือเวลาอีกไม่ถึง18เดือนสำหรับข้อตกลงที่เขามีอยู่กับบาร์เซโลนาแข้งทีมชาติอุรุกวัยนะซึ่งเซ็นสัญญากับบาร์ซ่าเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2018 ในฤดูกาลนี้เนี่ยมีส่วนสำคัญกับทีมมากๆลงไปแล้ว 24 เกมในทุกรายการนะครับตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยตามการรายงานของหนังสือพิมพ์อย่างสปอร์ตในสเปนนะครับอาราโคเนี่ยยังไม่ได้เซ็นสัญญาระยะยาวกับบาร์ซ่าต่อเพิ่มขึ้นไปซึ่งปัจจุบันนักเตะเนี่ยก็ได้รับค่าแรงที่ต่ำที่สุดเลยในทีมชุดใหญ่ของบาร์ซ่าตอนนี้เอเย่นกำลังเรียกร้องให้บาร์ซ่าต่อสัญญาใหม่แล้วก็เพิ่มค่าจ้างให้กับเขาด้วยให้ใกล้เคียงกับทางดาวรุ่งคนอื่นอย่างกาบี้นะเปรดี้แล้วก็อันซูฟาตินั่นเองเอเย่นของทาง อาราโคเนี่ยเป็นเจ้าของร้านอาหารนะครับ อาบาเครสนะครับก็เป็นร้านอาหารที่เป๊ปเนี่ยเดินทางไป นี่แหละที่มีภาพหลุดออกมานะครับแล้วก็เขาในสื่อเนี่ยยืนยันว่าเป๊ปเนี่ยมีการรับประทานอาหารแล้วก็มีการประชุมกับทางเอเย่นของนักเตะด้วยนะครับซึ่งเป๊ปเนี่ยให้ความสนใจในการเซ็นสัญญากับอาราโคมาเป็นเวลานานแล้วตามการรายงานของสปอตเนื่องจากบาร์ซ่าเนี่ยยังไม่สามารถโน้มน้าวให้นักเตะ นะสามารถต่อสัญญากับทีมออกไปได้ นะครับก็ต้องรอดูว่าสนใจจริงหรือเปล่านะครับจริงๆก็ไม่เคยเห็นข่าวแบบว่ามีความสนใจอะไรเท่าไหร่นะสำหรับอาราโคแต่ว่าก็ยังเป็นดาวรุ่งอยู่นะครับเรียกว่าเพิ่งจะขึ้นมาเป็นซีเนียร์นะครับอายุแค่22 ปีเท่านั้นก็ต้องรอดูว่าทิศทางเกี่ยวกับ การต่อสัญญากับบาร์ซ่าจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าถ้าพูดตามหลักแล้วกองหลังแมนซิตี้ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีข้อบกพร่องอะไรนะครับก็ยังมี standby ถึง4คนแต่ว่าถ้าในอนาคตซัมเมอร์มีใครย้ายออกอย่างเช่นอาเก้นะฮะก็อาจจะจำเป็นในต้องการเสริมเข้ามาอาราโคอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำหรับทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็เป็นได้ครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดที่ผมนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับสำหรับในค่ำคืนวันนี้เดี๋ยวมา live preview ก่อนเกมกันที่เราจะพบกับฟูลแลมใน FA คัพรอบ 4นะในคืนวันเสาร์พรุ่งนี้ 4 ทุ่มนะครับโดยคืนนี้ ยังไม่แน่ใจว่าจะกี่โมงนะครับก็ อาจจะค่ำๆหน่อยแล้วกันเดี๋ยวมาพบกันในการพรีวิวก่อนเกมนะครับสำหรับตอนนี้เวลาในการรายงานข่าวของตะหมดลงแล้วใน Channel TCityzens ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ววันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย